คุณคิดว่าคนเรียนเก่งจำเป็นต้อง ฉลาดไหมครับ ในทำนองเดียวกันคนที่เรียนไม่เก่ง คุณคิดว่า เขาโง่ไหม ผมพบว่าคนที่ เรียนหนังสือไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องโง่ อาจจะขาดอยู่สองสิ่ง หนึ่งคือเรื่องสมาธิสองคือความอดทน ถ้าหากว่าเขานั่งในห้องเรียนแล้วไม่มีสมาธิครูสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องครับ ส่วนคนที่นั่งในห้องเรียนได้ จน จบชั่วโมงไม่ได้ก้นร้อนซะก่อนหงุดหงิดอึดอัดรำคาญเบื่อซะก่อน พวกนี้ต้องสอบตก นะแต่อาจจะเป็นคนมี IQ สูง เป็นคน ฉลาดด้วยซ้ำไปนะถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของสมาธิกับความอดทนได้ เขาก็จะกลายเป็นคนที่ฉลาดเรียนหนังสือเก่งขึ้นมาในทันที เราช่วยคุณได้